ลัคนาสถิตกรกฎ ต้องขอบอกนะคะเป็นปีที่ไม่ดี
โอเค
เป็นปีที่ลบเอาใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะบางท่านเนี่ยไม่เหมือนกันอาจจะอาจจะบวกได้ พวกท่านยังรอดตั้งแต่ต้นปีไปถึงห้าพฤษภา ไปถึง สิบสามพฤษภาหกแปดเท่านั้น
ค่ะ
หลังจากนั้นดาวใหญ่เข้ามุมอับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพฤหัสหรือราหูหรือเสาร์เข้ามุมอับพวกท่านต้องกลั่นทุกพลังที่เป็นก๊อกสำรองมาสู้เพราะว่าก๊อกหลัก
อืม หมดแล้ว
มันเสียไปหมด ต้องอดทนแล้วก็สู้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรกฎเนี่ยเจอกันหนักเข้ามาที่ห้องเนี่ยพอเห็นหน้ากันแล้วหน้าเบ้แล้วป้าฟอง ไม่ตัวเองป่วย ก็พ่อแม่ป่วย
อืม
ไม่นั่นก็คู่ครองป่วยหรือว่าหน่วยงานที่ทำอยู่มีปัญหาก็มี
อืม อืม
หน่วยงานป่วย
อืมอืม
เพราะว่าหน่วยงานก็คือคู่ครองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงสู้ไปให้ถึงสิบสามพฤษภาหกแปด
โอเค
เพราะว่าหนักมากเพราะว่าส่วนใหญ่เจอเช่นเนื้องอก
อือฮึ อืม
มะเร็ง
อืม
อืม อืม
พ่อแม่เสีย
อืม
ก็ แต่ว่าด้านบวก
ค่ะ
บอกด้านบวกหน่อยพวกท่านเหมาะมากยังอยู่ในระยะเจ็ดปีของการที่จะทำอาชีพที่สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ
อืม
ต่อยอดจากอาชีพเก่ายกตัวอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เออ
ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่าท่านเป็นคนให้ลัคนาเอง
อ๋อเหรอ โอเค
เออขออนุญาตนะคะคุณมาร์ค
เออเขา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 ลัคนานี้ด้วย
ลัคนากรกฎ
โอเค
ท่านน่ะต่อยอดอ่ะอาชีพเดิมอ่ะจากนักการเมืองมาเป็นรองประธานสหพัฒน์อ่ะโอ้โก้เชียวที่นี้
อืม
อ๋อ ตอนนี้เป็นรองประธานกรรมการสหพัฒน์
อ้าวแล้วไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ได้ตาม
โอ้ยตกข่าว
ตกข่าวตกข่าวไม่ได้ตามไหม
โอ้ ยเป็นนักนี่ข่าวเศรษฐกิจตกได้ยังไงโอ้แสดงว่าแบบโอ้เนี่ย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 เอาแล้วเอาแล้ววีระเอาแล้ว
โอเคโอเค
แต่อย่างไรก็ตามลัคนากรกฎให้กำลังใจ นะคะให้กำลังใจ ซ้อมรับหัวหน้าเทวดาประจำตัวอวยชีวิตให้อย่างโดดเด่นเจิดจ้า
อืม
หนึ่งตุลาถึงยี่สิบสามธันวาหกแปด
อืม
แล้วก็จะไปให้พวกท่านเต็มที่
อืม
สิบสามพฤษภาหกเก้า
โอเค
ให้กำลังใจสู้ต่อไปกลั่นพลังก๊อกสุดท้ายออกมาสู้
ค่ะ
อือฮึ
กรกฎอย่ายอมแพ้คุณมาร์ค